สวัสดีครับเพื่อนๆ เรากลับมากันอีกแล้วครับ กับผลงานของคุณ RDSAM โดยที่เป็นซีรีส์ของ Toxic Cameraman ที่ตัวของผมในคราวนี้ไม่ได้มาแค่แบบกรอบรูป แต่มาเป็นตัวเลยบัดเช่าโจ๊กคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ RDSAM เปิดฉากมาใน อี พี แรก เราจะได้เจอกับกลุ่มของ tvman และ cameraman โดยที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่ครับ ตัวของ tvman ก็ได้บอกกับ tvman อีกตัวครับว่า นายกลับไปที่ฐานแล้วไปทำตามแผน แล้วก็พาพวก cameraman ไปด้วยสองคน โดยที่ตัวของ tvman ก็ได้ทำตาม และเขาก็ได้พาพวก cameraman วาร์ปกลับไปที่ฐานตามคำสั่ง และหลังจากที่ตัวของ tvman ได้วาร์ปไป tvman อีกตัวก็หันไปหา cameraman อีกคู่หนึ่งครับ พวกเราก็ต้องรีบไปสนับสนุนแล้ว แต่จู่ๆก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาครับ ซึ่งปรากฏว่าเป็นตัวของพี่ข้างรักร่าง Toxic นั่นเองครับ โดยที่ตัวของพี่ข้างรักร่าง Toxic ได้ใช้พลังของเขาดูดหัว cameraman ออกมาหลุดติดกับมือเลย จังหวะนี้นี่โคตรโหด ก่อนที่ตัวของเขาเนี่ยจะบีบหัว cameraman ทิ้งไปครับ จากนั้นเขาก็ปาระเบิดใส่พวก tvman และ cameraman ตูมเรียกได้ว่าตุยกันหมดจนเหลือแค่ tvman เลยครับ ตัวของ tvman ก็ได้ลุกขึ้นมา นี่แกทำอะไรลงไป พี่ข้างรักร่าง Toxic ก็เดินเข้าไปหา tvman นายไม่มีค่าพอให้ฉันบอกหรอก หลังจากนั้นเขาก็ใช้อาวุธฟาดใส่ tvman ทีนึง ตัวของ tvman ก็ลงไปนอนกับพื้นเลยครับ จากนั้น tvman ก็พยายามจะวาร์ปหนี แต่ตัวของเขาเนี่ยก็ทำไม่ได้เฉยเลย บ้าเอ้ยทำไมถึงวาร์ปไม่ได้ ทันทีที่ตัวของ tvman กำลังจะลุกขึ้นมา พี่ข้างรักร่าง Toxic ก็ใช้มือจักรกลของเขา จับคอ tvman และฉุดกระชากลากตัวของ tvman เข้ามาหาเขาครับ เดี๋ยวแกจะได้รู้ เอ้า ไหนบอกว่าไม่มีค่าพอให้บอกไง แล้วพี่ข้างรักก็กดรีโมทแล้ววาร์ปหายไปพร้อมกับ tvman หลังจากนั้นภาพก็จะตัดมาตอนที่ tvman โดนจับล่ามโซ่เอาไว้ที่ไหนสักที่ครับ ตัวของ tvman ก็พยายามจะใช้กำลังดิ้นรนให้หลุดออกมา แต่ก็ทำไม่ได้ ที่นี่มันที่ไหนกัน จนกระทั่งเขาได้เห็นอะไรบางอย่างแล้วก็พูดออกไปว่า นี่แกทำอะไรอยู่น่ะ tvman ที่เห็นพี่ข้างรักร่าง Toxic กำลังพิมพ์อะไรบางอย่างอยู่ แต่จู่ๆมือของเขาก็ลอยออกมา และพี่ข้างรักก็ได้บอกกับพวกมันว่า ฝากงานวิจัยร่างกายเจ้านี่ต่อหน่อยนะ เจ้า เอ ไอ น้อย พวกมือหรือว่า เอ ไอ ของเขาก็ตกลงด้วยการกดไลค์ให้ครับ หลังจากนั้นพี่ข้างรักก็จะเดินไปหา tvman ไง tvman ฉันไม่ได้เห็นพวกนายมาตั้งสองเดือนแล้วนะ แกจะทำอะไรกับฉัน เดี๋ยวก่อนนะ เจ้านี่มันไม่ได้ใส่เลนนี่นะ พี่ข้างรักร่าง Toxic ก็ตอบกลับไปว่า ฉันก็แค่จะเอานายกลับมาทดลองกับเครื่องจักร teleport ขนาดยักษ์ของฉันน่ะนะ ก็แค่นั้นแหละ ทันทีที่พี่ข้างรักร่าง Toxic พูดจบ tvman ก็ได้ปล่อยลำแสงออกมาแล้วพูดว่า แกพลาดแล้วล่ะ เจ้าคนทรยศ แต่หารู้ไหมครับว่า ตัวของพี่ข้างรักร่าง Toxic เนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่มีเลนส์ป้องกันแสง แต่ตัวของเขาเนี่ยก็สามารถป้องกันแสงได้ครับโอ้ยอะไรจะโหดปานนั้น นี่แกรู้อะไรไหมถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ใส่เลนส์แต่ฉันก็กันลำแสงได้นะเว้ย หลังจากนั้นตัวของ tvman ก็เลิกปล่อยลำแสงแล้วก็จ่อยไปเลยครับ ตัวของพี่ข้างรักร่าง Toxic ก็พูดขึ้นมาครับว่า ฉันผิดหวังในตัวแกมากฆ่ามันซะ เอ้า แล้วไหนบอกว่าจะจับเขามาทดลองกับเครื่องจักรไง อะไรกันครับเนี่ย หลังจากพูดจบ มือของเขาก็ลอยมาหา tvman และดึงหัวของ tvman หลุดออกมาจนได้ ก่อนที่จะโยนทิ้งไป แล้ว อี พี หนึ่งก็ได้จบลงไปครับ ถัดมาใน อี พี ที่สอง เปิดฉากมาเราได้เจอกับพี่คลั่งรักร่าง Toxic ที่พูดขึ้นมาว่า ในที่สุดมันก็สำเร็จสักที เฮ้อ มันจะใช้ได้ไหมนะ เอาเถอะ ไม่ลองก็ไม่รู้ หลังจากนั้นเขาก็เดินไปหาเครื่องจักรของเขา แล้วก็โดดตีลังกาขึ้นไป จากนั้นก็พูดขึ้นมาว่า มันใช้อย่างไงนะ ลองใช้คำสั่งดูแล้วกัน แหม แล้วตอนแรกพี่แกเนี่ยจะเอา ที วี Man มาเป็นหนูทดลอง ตอนนี้ดันเอาตัวเองเป็นหนูทดลองแทนซะงั้น หลังจากนั้นตัวของพี่คลั่งรักเนี่ยก็ได้ใช้คำสั่งกับการวาร์ปครับ เอาละ พาฉันกลับไปที่จุดที่ฉันจากมาที เมื่อพูดจบ เครื่องจักรก็พาตัวของเขาวาร์ปกลับไปได้สำเร็จ ตัวของพี่คลั่งรักก็เหมือนจะพอใจครับ อืม ใช้ได้แฮะ จากนั้นตัวของพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้ให้มือของเขาลอยไป แล้วลงไปเก็บอะไรบางอย่างขึ้นมา พอเก็บเสร็จแล้ว เขาก็สั่งคำสั่งวาร์ปอีกครั้งครับ เอาล่ะ พาฉันกลับไปที่ฐานได้ละ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลครับ แล้วก็มีเสียง เอ ไอ ตอบกลับมาว่า พลังงานที่ฐานหมด โปรดรอจนกว่าพลังงานจะกลับมา ทันใดนั้นก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าบินลงมาพร้อมกับ Camerawoman ที่เพิ่งเดินออกมาจากข้างใน และได้ถามกับพี่คลั่งรักร่าง Toxic ว่า นี่นายทำอะไรอยู่ ซึ่งแน่นอนครับว่าพี่คลั่งรักเนี่ยก็ต้องแถอย่างแน่นอน อืม เปล่านะ หลังจากที่พี่คลั่งรักร่าง Toxic พูดจบครับ Camerawoman เนี่ยก็เดินเข้ามาจ้องหน้าพี่คลั่งรัก จนพี่คลั่งรักร่าง Toxic บอกกับ Camerawoman ว่า เออ ฉันว่ามันใกล้เกินไปแล้วนะ อะไรกันครับเนี่ย ทำไมพอเป็น TV Man ถึงฆ่าไม่เลี้ยง แต่พอเป็น Camerawoman กลับปล่อยไปซะงั้น และแถมเขินด้วย อ๋อ ขอโทษที พอดีฉันสนใจในตัวนายน่ะ ว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ เออฉันมาดูสถานการณ์แถวนี้น่ะ พอ Camerawoman ได้ยินดังนั้นเขาก็เอานิ้วชี้ไปที่พี่คลั่งรักครับ ก่อนจะพูดว่า งั้นนายก็กลับฐานก่อนเลย เดี๋ยวฉันจะรับช่วงต่อเอง ซึ่งพี่คลั่งรักเนี่ยก็อยากจะกลับฐานนะครับ แต่ว่าเป็นฐานของตัวเองนะไม่ใช่ฐานของพวก cameraman พี่คลั่งรักก็เลยสวนกลับไปครับว่า ไม่อะเธอกลับไปเถอะ ฉันเอาอยู่ ขอตัวนะ หลังจากพูดจบ พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็หันหลัง และพยายามจะเดินออกไป แต่ Camerawoman ก็ได้จับแขนของพี่คลั่งรักเอาไว้ แหมทำขนาดนี้ พี่คลั่งรักก็ปฏิเสธไม่ได้สิครับ แหมก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจัง หลังจากนั้นเขาก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแล้วก็บินกลับไปที่ฐานทัพ ส่วน Camerawoman เนี่ยก็ยืนโบกมือลาพี่คลั่งรักครับ ตัดภาพมาที่ข้างในเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าพี่คลั่งรักร่าง Toxic กำลังคิดว่า เฮ้ยไหนๆก็ต้องกลับฐานเก่าในรอบสองเดือนแล้ว ขอดูหน่อยละกันว่ามีอะไรพัฒนาไปบ้าง จากนั้นประตูก็ได้เปิดออก พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้วาร์ปออกมา และภาพจะตัดมาหาที่ Large Cameraman และ Engineer Cameraman ที่กำลังซ่อมใบพัดของเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าอยู่ครับ หลังจากนั้นตัวของ Scientist Cameraman ก็ได้มา และได้บอกกับ Large Cameraman กับ Engineer Cameraman ครับว่า ตรงส่วนที่เขาซ่อมน่าจะโอเคแล้ว พวกเขาก็เลยกระโดดลงมาครับ โดยที่ข้างล่างนี้เราจะได้เห็นกับพวกพันธมิตร แล้วก็ TV Woman อีกด้วย หลังจากนั้น Large Cameraman และ Engineer Cameraman ที่เพิ่งกระโดดลงมาก็จะเดินจากไป ทันใดนั้นเอง พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็วาร์ปมาที่นี่ และ TV Woman ก็ได้ถามเขาว่า นี่นายเป็นใครอ่ะ ในระหว่างที่ TV Woman จะเดินเข้ามาหาพี่คลั่งรัก พี่คลั่งรักก็ได้ใช้มือของเขาหยุด TV Woman เอาไว้ ก่อนที่จะวาร์ปไปที่หน้าจอประกาศ และหน้าจอประกาศก็ได้แจ้งเตือนทุกคนว่า คำเตือน มีเหล่า Cameraman บางกลุ่มหายตัวไปอย่างน่าสงสัย โปรดระวังด้วย หลังจากที่ได้ยินคำเตือน Scientist Cameraman ก็ได้บอก TV Man ว่า TV Man นายพา Cameraman สองคนนี้ไปที่เกิดเหตุ และ TV Man ก็ได้ลุกขึ้นมา พร้อมกับพาตัวของ Cameraman สองคน warp ไป แต่ก็ทำไม่ได้ ทำไมฉัน warp ไม่ได้ โดยที่ฉากนี้จะเหมือนกับในฉากใน อี พี หนึ่ง เลยครับ และมันก็คือความสามารถของพี่คลั่งรักนั่นเอง ที่ทำให้พวก TV Man warp ไม่ได้ ไหน ฉันขอลองหน่อย แม้แต่ TV Woman เองก็ warp ไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ทำท่าทางสงสัย ก่อนที่จะพูดออกมาว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเรายังไม่ warp เอ้ย ทำไมเรา warp ไม่ได้ Scientist Cameraman ก็เลยเสนอไอเดียแก้ปัญหาครับ งั้นพวกเราก็ต้องไป Helicopter Camera แล้วล่ะไปกันเถอะ พอพูดเสร็จ Scientist Cameraman ก็เดินไปที่ Helicopter Camera ทันใดนั้น ในขณะที่คนอื่นๆกำลังไปขึ้นเครื่อง พี่คลั่งรักก็ได้ทำการสลับแบบแปลนอะไรบางอย่างมา นี่มันขโมยชัดๆ และทันใดนั้น เอ ไอ ก็ได้พูดขึ้นมาว่า พลังงานที่ฐานเต็มแล้ว ทันทีที่พี่คลั่งรักร่าง Toxic ได้ยินอย่างนั้น เขาก็พูดว่าเอาล่ะพาฉัน warp กลับไปที่ฐาน หลังจากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็จะได้ warp หายไป Scientist Cameraman ก็ได้กลับมาถามพี่คลั่งรักในร่าง Toxic ว่า เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่นายจะ เฮ้ย เขาหายไปแล้ว จากนั้นภาพก็จะตัดไปที่มือของพี่คลั่งรักที่กำลังเปิดแบบแปลนขึ้นมาดูครับ และทันทีที่เขาเปิดออกมา เราจะได้เห็นว่ามันเป็นแบบแปลน Solar Energy หรือก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเอง โดยที่เราจะได้เห็นว่าพลังงานนั้นสามารถใช้ได้แบบไม่มีจำกัด ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า เอาล่ะ เรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า ถัดมาใน อี พี ที่ สาม ก็จะเปิดตอนมากับพี่คลั่งรักร่าง Toxic อีกครั้ง หวังว่าพลังงานแกนกลางสองอันนี้จะพอสำหรับเครื่อง teleport นะ จากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้ warp กลับไปที่ฐานของเขา และใช้มือของเขาให้ไปใส่อาวุธมา ก่อนที่จะเดินเข้าไป และได้ใช้มือกดปุ่มลิฟต์และเข้าไปครับ หลังจากนั้นตัวของภาพก็จะตัดไปที่ฐานชั้นล่าง และพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็กำลังลงลิฟต์มา ทันทีที่ลงมาพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้หยุดเพื่อดูผลงานของเขา พลังงานอนันต์ เครื่องจักรของฉันจะใช้ได้ไหมนะ แล้วเราก็จะได้เห็น Infinity Energy แบบใกล้ๆ ได้เวลาสร้างปรับปรุงแล้ว จากนั้นภาพจะตัดไปที่นอกโลก แล้วเราจะได้เห็นกับดาวเทียม และกลับมาเห็นพลังงานแกนกลางสองอัน แล้วหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นข้อความว่าคำเตือน Astro Cameraman เดี๋ยวนะ Cameraman ในร่าง Astro งั้นเหรอ อาร์ ดี Sam ก็สร้างสรรค์นะเนี่ย ตัดภาพมาที่สนามรบ เราจะได้เห็นทั้ง Large Cameraman และ Camera Woman แล้วคือ Camera Woman ก็กดไลค์เก่งซะเหลือเกิน ทันใดนั้นเขาก็ได้เจอกับ Mutant Skibidi Toilet Samurai ฮะ ทันทีที่ Large Cameraman เห็น Mutant Skibidi Toilet Samurai เขาก็ได้หยิบปืนบาซูก้าออกมา แล้วก็ยิงไปที่ Mutant Skibidi Toilet Samurai แต่ Mutant Skibidi Toilet Samurai ก็หลบได้ หลบแบบดิจิตอล Large Cameraman ก็พยายามจะยิงบาซูก้าออกไปอีกครั้ง แต่กระสุนก็หมดซะก่อน Mutant Skibidi Toilet Samurai ที่เห็นอย่างนั้น ก็เลยกด dislike อัดหน้าไปหนึ่งที กระจอกไว้น้อง จังหวะนี้ Large Cameraman ก็ฉุนกึกเลยฮะ โกรธจัดและพยายามวิ่งเข้าไปรัวหมัดใส่ Mutant Skibidi Toilet Samurai แต่ Mutant Skibidi Toilet Samurai ก็หลบได้ แล้วก็สวนกลับไปทุกครั้ง และผลัก Large Cameraman ออกไป จากนั้นก็ร้อง Skibidi Dom Dom Yes Yes แล้วเอาดาบออกมาใช้ ตายซะ Skibidi Camera Woman ที่เห็นท่าจะไม่ดี ก็ได้มายิงสนับสนุนตัวของ Large Cameraman แต่ Mutant Skibidi Toilet Samurai ก็ได้ใช้ดาบปัดกระสุนออกไปได้หมดเลยฮะ และ Mutant Skibidi Toilet Samurai ก็ได้เดินเข้าไปหา Large Cameraman และตัดแขนของ Large Cameraman ได้ข้างหนึ่ง จากนั้น Mutant Skibidi Toilet Samurai ก็พยายามจะโจมตีอีกครั้ง แต่ก็ได้มีตัวละครปริศนาโผล่มาฮะ ซึ่งถ้าให้ผมเดา น่าจะเป็น Astro Cameraman ครับ ซึ่งชายปริศนาก็เข้ามา หยุดเจ้า Mutant Skibidi Toilet Samurai และถามว่า Toxic Ball อยู่ที่ไหน แต่ Mutant Skibidi Toilet Samurai ก็ได้วาร์ปหนีไปแล้ว ชายปริศนาก็หันไปถาม Large Cameraman อีกทีครับว่า Toxic Ball อยู่ที่ไหน Large Cameraman ยังไม่ทันได้พูดอะไร ก็ถูกแทงเข้าไปที่หัว แล้วก็ดึงออกมาจนตุยไปครับ Toxic Ball อยู่ที่ไหน แล้วก็จบตอนไปครับ อารมณ์แบบว่าช้างข้าอยู่ไหนเลยนะเนี่ย ถัดมาใน อี พี ที่ สี่ เราจะได้เห็นพี่คลั่งรักร่าง Toxic กระโดดขึ้นไปบนเครื่อง Infinity Energy แล้วก็เดินเข้าไปชาร์จพลังงานเครื่องจนเสร็จ แต่แล้วเสียง เอ ไอ ก็ลอยมาครับ ท่าน Toxic ตอนนี้ Astro Cameraman บุกมายังโลกอีกแล้ว ส่งหุ่นยนต์ที่อ่อนแอที่สุดใน ห้า ตัวของฉันออกไป ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นก็แจ้งฉันด้วยละกัน หุ่นยนต์หมายเลข ห้า มีคำสั่งให้นายไปจัดการกับ Astro Cameraman ที่บุกมายังโลก ท่าน Toxic Ball ฝากนายให้ไปจัดการปัญหาให้ด้วย หลังจากนั้นจรวดที่มีหุ่นยนต์หมายเลข ห้า ก็ได้บินออกไป ตัดภาพไปที่ Engineer Cameraman ที่กำลังรักษาตัวของ Camera Woman อยู่ครับ เราจะได้เห็น Astro Cameraman กำลังต่อสู้กับพวกพันธมิตรอย่างบ้าคลั่งครับ แต่พี่แกก็โหดจัด Large Speakerman สองคนยังกลับบ้านเก่าเลยฮะ ทันใดนั้นตัวของ Large Cameraman ก็ยิงบาซูก้าใส่ Astro Cameraman ครับ แต่ Astro Cameraman กลับไม่เป็นอะไรเลย แล้วหันกลับไปจู่โจมสวนกลับใส่ Large Cameraman จนตุยไป แล้วก็พูดว่า Toxic Ball อยู่ที่ไหน โอ้ย เองจะพูดเป็นคำเดียวหรือไง จากนั้น Astro Cameraman ก็จะหันกลับไป แล้วก็โดดใส่ Camera Woman และ Engineer Cameraman Camera Woman หนีรอดไปได้ แต่ Engineer Cameraman ก็ได้โดนดาบแทงเข้าที่ข้างหลัง และ Astro Cameraman เขาก็แทงซ้ำๆอย่างรัวๆ ทันใดนั้น Astro Cameraman ก็โดน Camera Woman และเหล่า Cameraman ระดมโจมตีใส่ด้วย stun ครับ ระหว่างนั้น ที วี Woman ก็จะมาจากไสไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย Cameraman ตัวนั้นจะฆ่าฉัน แต่ฉันก็ถูกช่วยเอาไว้ และที่สำคัญ แถมเขาพูดถึงใครก็ไม่รู้ที่มีชื่อว่า Toxic Ball เอิ่ม ฉันว่าเขาเริ่มปรับตัวกับไฟฟ้าได้แล้วนะ แล้วทำไมเราไม่ยิงค้างไว้แล้วก็ถอยหลังไปล่ะ ก็นั่นน่ะสิ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มถอยหลังและยิงไฟฟ้าไปพร้อมๆกัน เพื่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแต่ Astro Cameraman ที่เห็นอย่างนั้น ก็ได้พยายามโจมตีใส่เฮลิคอปเตอร์คาเมล่าทันใดนั้น เอ ไอ ก็ได้แจ้งเตือนขึ้นมาครับ มีวัตถุบางอย่างตกลงมา แล้ว Astro Cameraman ก็จะกระโดดถอยหลังมา จากนั้นหุ่นยนต์หมายเลขห้าก็ตรวจพบเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้า ทันทีที่เจอเป้าหมาย หุ่นยนต์หมายเลขห้าก็พุ่งเข้าใส่ Astro Cameraman เพื่อโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ Astro Cameraman ก็ไม่สามารถสู้หุ่นยนต์หมายเลขห้าได้เลย โอ้โห หุ่นยนต์ของพี่คลั่งรักร่าง Toxic คือแบบว่าโหดอิบหมาย ไหนบอกว่าหุ่นตัวนี้อ่อนสุดไง นี่ขนาดอ่อนสุดแล้วนะเนี่ย หลังจากนั้น Astro Cameraman ก็ได้โจมตีหุ่นยนต์หมายเลขห้าด้วยการพุ่งเข้าใส่ ในระหว่างนั้นความเร็วของ Astro Cameraman ก็ได้อัดหุ่นยนต์หมายเลขห้าใส่กำแพงไปสองรอบ แต่หุ่นยนต์หมายเลขห้าก็สวนกลับด้วยการโยน Astro Cameraman ออกไป พร้อมกับหันหลังไปยกรถขึ้นมาทุบใส่ Astro Cameraman ที่พยายามพุ่งเข้ามา จากนั้นภาพจะตัดมาที่ Astro Cameraman ที่ตุยไปแล้ว และหุ่นยนต์หมายเลขห้าก็ได้รายงานภารกิจกลับไปที่ฐานว่า ภารกิจเสร็จสิ้นอะเป้าหมายยังขยับอยู่ Astro Cameraman ก็ลุกขึ้นมา ทั้งๆที่ไม่มีหัว ทันใดนั้นก็ได้มีคำสั่งใหม่ให้หุ่นยนต์หมายเลขห้าก็คือ จับแกนพลังงานตรงลำตัวออกมา แต่ห้ามทำลายไม่งั้นมันจะระเบิด หลังจากที่ได้คำสั่งใหม่มา หุ่นยนต์หมายเลขห้าก็พุ่งเข้าไปโจมตีใส่ Astro Cameraman อย่างต่อเนื่องอีกครั้ง และดึงเอาแกนกลางพลังงานออกมา และรายงานกลับไป ภารกิจเสร็จสิ้น จากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้ว้ามาเอาแกนกลางพลังงาน แล้วบอกหุ่นยนต์หมายเลขห้าเจ้ากลับฐานไปซะ แล้วเอาเจ้านี่กลับไปด้วย ทันทีที่พูดเสร็จ พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็จะได้วาร์ปกลับไป และหุ่นยนต์หมายเลขห้าก็ขนตัวของ Astro Cameraman ขึ้นมาบนเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าแล้วก็บินกลับไปด้วยกัน เปิดฉากมาใน อี พี ที่ ห้า เราจะได้พบกับกลุ่มของคอมพิวเตอร์แมนและ Loud Speaker Man ที่ได้ปะทะกับ Mutant Skibidi Toilet เข้าอย่างจังครับ Mutant Skibidi Toilet ก็วิ่งไปข้างหลัง Loud Speaker Man ครับ แล้วมันก็พยายามจะเลื่อยตัวของ Loud Speaker Man แต่ทันใดนั้นเองคอมพิวเตอร์แมนก็ได้กระโดดเข้ามาขัดจังหวะทำให้ Loud Speaker Man มีจังหวะครับ ตัวของ Loud Speaker Man ก็พยายามจะใช้มีดโจมตีใส่ Mutant Skibidi Toilet แต่ Mutant Skibidi Toilet ก็ป้องกันและผลักมือของ Loud Speaker Man ออกไปได้สำเร็จ ก่อนที่จะเอาใบเลื่อยพุ่งแทง Loud Speaker Man Loud Speaker Man ที่หลบไม่ได้ ก็ถูกโจมตีจนแขนขาดเลยฮะ ตัวของเขาบาดเจ็บจนต้องคุกเข่าลง และเขาก็ได้บอกให้พวกคอมพิวเตอร์แมนหนีไป หนีไป ทันทีที่ Loud Speaker Man พูดจบ เขาก็โดน Mutant Skibidi Toilet จบชีวิตด้วยเลื่อยไปครับ คอมพิวเตอร์แมนที่เห็นอย่างนั้นก็พยายามจะหนี แต่ก็เจอ Mutant Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งที่ใช้ดาบซามูไรเข้ามาเชือดซะก่อนจนตุยไปครับ หลังจากที่เจ้า Mutant Skibidi Toilet เชือดคอมพิวเตอร์แมนเสร็จ ก็เดินเข้าไปจับมือกับ Mutant Skibidi Toilet อีกตัว ไม่เลวเลยนี่ไอ้รุ่นน้อง ว่าแต่ Mutant Electro Toilet อยู่ไหนล่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นเขา ฉันเชื่อว่าเขาต้องไม่เป็นไรแน่ๆ จากนั้น Mutant Skibidi Toilet Samurai ก็ยื่นมือไปหา Mutant Skibidi Toilet ครับ ไปกันเถอะ หลังจากนั้นพวกเขาก็วาร์ปออกไป และตัดภาพมาหาที่ Skibidi Toilet ที่ยิงปืนใหญ่ออกไป แต่ก็ถูกใครบางคนสะท้อนกลับมาจนกระบอกปืนพัง ปรากฏว่าคนที่ Skibidi Toilet กำลังสู้อยู่ด้วยนั้นเป็น Speaker Woman ครับ จากนั้น Speaker Woman ก็พยายามเข้าไปโจมตี Skibidi Toilet ด้วยการปล่อยคลื่นเสียงลงพื้น เพื่อให้ตัวของเธอกระโดดขึ้นได้สูงขึ้น แล้วก็เอามีดคู่จิ้มหัว Skibidi Toilet ไปทีนึง ทันใดนั้น Mutant Skibidi Toilet Samurai และ Mutant Skibidi Toilet รุ่นน้องที่วาร์ปมาก็จะได้เห็นการต่อสู้นี้ ก็ตบมือให้ Speaker Woman ครับ ไม่เลวเลย แล้วเอาร่างของ Skibidi Toilet ที่ตุยไปขว้างใส่ Speaker Woman จากนั้นก็เอาดาบออกมา แล้วไปใส่เดี่ยวกับ Speaker Woman ครับ มาถึงมันก็เปิดกอดด้วยการแทง แล้วตามด้วยการต่อยเข้าไปหนึ่งทีที่หน้า Speaker Woman จน Speaker Woman กระเด็นไปโดนพี่คลั่งรักร่าง Toxic ด้วยเหตุนี้ พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้ถาม Speaker Woman ว่า ประทานโทษนะ นี่นายชนฉันใช่ไหม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไม เขาเรียก Speaker Woman ว่านายนะครับ ฉันเปล่านะ พวกนั้นทำ อย่างนี้นี่เอง ฉันเข้าใจละ เดี๋ยวฉันจัดการให้ ทันทีที่พูดเสร็จ พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็พุ่งเข้าไปถีบ Mutant Skibidi Toilet ร่างซามูไรด้วยความเร็วสูงนะครับ แล้วพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ถูก Mutant Skibidi Toilet โจมตีด้วยเลื่อยของเขาเข้าที่ท้อง แต่พี่คลั่งรักร่าง Toxic กลับไม่เป็นอะไรเลยครับ จากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ทุบหัว Mutant Skibidi Toilet กลับไปหนึ่งที ก่อนที่ Mutant Skibidi Toilet ร่างซามูไรก็พุ่งเข้ามาต่อยหน้าพี่คลั่งรักร่าง Toxic แต่พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ไม่เป็นอะไรเลยครับ แล้ว Mutant Skibidi Toilet ที่ต่อยพี่คลั่งรักร่าง Toxic ไปกลับเจ็บเองซะงั้น เรียกได้ว่า สองต่อ หนึ่ง ก็ทำอะไรพี่คลั่งรักไม่ได้เลย Mutant Skibidi Toilet ซามูไรที่เห็นว่าไม่มีทางชนะเลย ก็ได้พา Mutant Skibidi Toilet วาร์ปหนีไป จากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็จะหันกลับมาหา Speaker Woman และหยิบดาบที่ Mutant Skibidi Toilet ซามูไรทำตกไว้ให้ Speaker Woman ดูแล้วพูดว่า อืม ดูแล้วก็เหมาะกับนายดีนะ เอิมจริงๆ แล้วฉันเป็นผู้หญิงนะอ๋อฉันขอโทษนะ พอดีฉันไม่รู้ข่าวว่า ที่เผ่าเธอมีผู้หญิงเนี่ย พอดีฉันไม่ได้รับข่าวมาสองเดือนกว่าๆแล้วอ่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ เธอเอาสิ่งนี้ไปแทนคำขอโทษที่ฉันเสียมารยาทกันละกันนะ จากนั้น Speaker Woman ก็รับดาบจากพี่คลั่งรักร่าง Toxic และระหว่างที่ Speaker Woman กำลังจะร่ายรำดาบอย่างสนุกสนาน พี่คลั่งรักก็เหมือนจะตอ Speaker Woman ฮะ มันดูเหมาะกับเธอดีนะ เท่ไหม พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้แต่ยกนิ้วให้ Speaker Woman จากนั้น Speaker Woman ก็บอกพี่คลั่งรักร่าง Toxic ว่า ฉันต้องไปแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับอาวุธนะ ได้ไว้เจอกันใหม่ หลังจากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Toxic พูดเสร็จ Speaker Woman ก็จะปล่อยคลื่นเสียงลงพื้นแล้วบินจากไป อะไรกันครับเนี่ย ที่กับสาวเองใจดีจัง ไหนเองเป็นศัตรูกับพันธมิตรไม่ใช่เหรอวะบักคลั่งรัก จากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็จะได้วาร์ปไปหาเครื่องจักรของเขา แล้ววาร์ปหายไปด้วยอีกคน และภาพก็จะตัดไปที่ดาวอังคาร เราจะได้เห็นพี่คลั่งรักร่างปกติที่เป็นรูปภาพ แล้วก็Scientist Mutant Skibidi Toilet ที่เดินออกมา และพูดว่า เฮ้อทำไมเจ้า Toxic บาวมันไม่มีจุดอ่อนเลย ทันใดนั้น Scientist Mutant Skibidi Toilet ก็นึกอะไรออกครับ ไหนๆแล้วก็คงต้องลองหาจุดอ่อนของมันหน่อยละกัน เอาละเปิดดูช่วงที่ Titan Speakerman ถูกช่วยเหลือ จากนั้นเราก็จะได้เห็นเหตุการณ์ที่พี่คลั่งรักถูกซากตึกทับอยู่ และกำลังขอความช่วยเหลือ ทันใดนั้น ที วี Woman ก็วาร์ปมา แต่มาช่วยพี่คิริโตะคนเดียวแล้ววาร์ปกลับไป จากนั้นพี่ข้างรักที่กำลังจะสลบก็ได้มี cameraman ไทแดงมาช่วยเขาไว้ครับ พอ Scientist Mutant Skibidi Toilet ดูคลิปจบ ก็เริ่มจับสังเกตได้ ดูจากปฏิกิริยาของเจ้านั่นแล้ว คนสำคัญของมันคงจะเป็น และอยู่ดีๆ เขาก็ยิ้มขึ้นมาแล้วพูดว่า ที วี Woman สินะ ถัดมาในตอนที่ หก เราจะได้พบกับ Astro Toilet ที่มาหา Scientist Mutant Skibidi Toilet และ Astro Toilet ก็ได้ถามว่า นี่แกได้แผนหรือยัง ฉันได้ดูประวัติของเจ้านั่นมาสองเดือนก่อนแล้ว แต่แล้ว Astro Toilet ก็ได้ยุมหัว Scientist Mutant Skibidi Toilet ไปหนึ่งที แกฟังฉันนะ ถึงแกจะฉลาดกว่าฉัน แต่แกก็ไม่ได้ฉลาดเรื่องการวางแผนเลย และถ้าแกยังทำพลาดอีกแล้วก็ ฉันจะฆ่าแก แล้วหาคนอื่นมาแทนแกซะ หลังจากนั้น Scientist Mutant Skibidi Toilet ก็เงยหน้าขึ้นมา และ Astro Toilet แว่นแดงก็ย้ำอีกว่า หวังว่าแกจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ Scientist Mutant Skibidi Toilet ก็ได้แต่พยักหน้าให้ Astro Toilet แว่นแดง จากนั้น Scientist Mutant Skibidi Toilet และ Astro Toilet แว่นแดง ก็จะได้เจอกับ Astro Toilet และ Astro Toilet แว่นกลมครับ Astro Toilet แว่นกลมมาถึงก็รายงานกับหัวหน้าครับ บอสครับ เราเจอนี่ นี่มันอาจจะเป็นจุดอ่อนก็ได้ พวกแกเจออะไร เราเจอสิ่งนี้จากดาวเทียม ท่านต้องลองดู ปรากฏว่าเป็นเหตุการณ์ที่พี่ข้างรัก Toxic ได้ช่วย Speaker Woman และได้ยกดาบให้ Speaker Woman พอคลิปจบ Astro Toilet ก็ถามว่าทำไมภาพนี้มันเบลออย่างนี้ ปกติมันดีกว่านี้นะ ที่ภาพเป็นแบบนี้เพราะว่าวงโคจรของโลก และดาวอังคารมันอยู่ห่างกันมาก แถมดาวเทียมเราก็อยู่แค่ระดับ C บวกเอง อย่างนี้นี่เองทำดีมาก กลับไปทำงานซะ ทันทีที่พูดจบ Astro Toilet และ Astro Toilet แว่นกลม ก็กลับไปล้อมรอบกลุ่มของ Cameraman และ Large Cameraman ที่โดนจับเอาไว้ พวกแกต้องการอะไร Astro Toilet ที่ได้ยินอย่างนั้น ก็ทิ้งให้ Scientist Mutant Skibidi Toilet เป็นคนจัดการต่อ แกจัดการต่อจากฉันนะ เดี๋ยวฉันกลับมา หลังจาก Astro Toilet พูดเสร็จ เขาก็ได้ออกไป และ Scientist Mutant Skibidi Toilet ก็หยิบอะไรบางอย่างออกมาจากข้างหลัง นี่แกจะทำอะไรน่ะ ทันทีที่ Large Speakerman พูดจบ ก็โดน Scientist Mutant Skibidi Toilet เอาอาวุธของเขา แทงเข้าไปที่คอ ผมพร้อมรับคำสั่งแล้วครับ นี่มันปรสิตแบบสะดวกกว่าเดิมชัดๆ คนจะสั่งแกน่ะไม่ใช่ฉัน แสดงว่าจักรวาลนี้ปู่วิทย์เป็นแค่ลูกกระจอกของพวก Astro Toilet สินะ ทันใดนั้น Astro Toilet ที่ออกไปก่อนหน้านี้ก็ได้กลับมาพร้อมกับอุปกรณ์อะไรสักอย่าง และ Astro Toilet ก็จะบอก Large Speakerman ว่า งานแรกของแกคือลักพาตัว Speaker Woman Large Speakerman ก็ตอบกลับ รับทราบ และ Astro Toilet ก็บอก Large Speakerman อีกว่า แต่เราต้องวางแผนกันก่อน และฉันจะอัปเกรดแก ถัดมาใน อี พี ที่ เจ็ด เวลาก็ผ่านไปถึง สอง เดือนครับ เปิดมาเราจะได้เห็นกลุ่มพันธมิตร ที่กำลัง fight กับ Mutant Skibidi Toilet ที่เป็นสายฟ้ามาทั้งตัวเลย มาถึง Large Speakerman ก็ได้เปิดก่อน แต่ก็โดนไฟช็อตและระเบิดจนตุยไปในที่สุด หลังจากนั้นก็จะมี Speaker Woman ที่กระโดดจะเอาดาบมาตีใส่หลัง Astro Cameraman แต่ก็ถูก Astro Cameraman โยนออกไป แล้วก็พยายามที่จะชาร์จพลังไฟฟ้าเพื่อโจมตี ทันใดนั้น เฮ้ย นั่นผมเอง Cat Tales Computer Man ก็ได้ใช้เคียวปาดคอ Astro Toilet Cameraman จนตุย แล้วก็พูดว่า นี่ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เราใช้เคียวเหรอเนี่ย โคตรเท่ ทุกคนก็ดีใจกันใหญ่เลยฮะ จู่ๆก็มี Astro Toilet บินลงมา แล้วพูดว่า
เจ้า Titan Speakerman มันอยู่ไหน
จากนั้น Astro Toilet ก็จะหันมองรอบๆ จนเจอเป้าหมายแล้วพูดว่า
แต่เจอจุดอ่อนเจ้านั่นแล้วแฮะ
ก็น่าจะหมายถึง Speaker Woman นั่นเองครับ ทันใดนั้นก็มี missile ยิงมาใส่ Astro Toilet ปรากฏว่าเป็น Titan Speakerman ที่ยิงใส่ Astro Toilet นั่นเอง
เหมือนว่าจะมีคนพูดถึงฉันนะ แกต้องการอะไร ไม่ต้องรู้หรอก เพราะเดี๋ยวแกก็เป็นพวกเราแล้ว อย่างนั้นเองสินะ
ทันทีที่พูดจบ Titan Speakerman ก็พุ่งใส่ Astro Toilet จนออกไปที่ไหนสักที่ จากนั้นเราจะได้เห็น Astro Toilet อีกตัว ที่เข้าไปโจมตี Large Cameraman จนระเบิดตุยไป แล้วผมก็เข้าไปโจมตีที่หลังของ Astro Toilet แต่ Astro Toilet รู้ตัวทัน ก็เลยหลบได้ หน่อยเก่งนักนะเอง ทันใดนั้น Astro Toilet อีกตัวก็จะจับ Speaker Woman ได้ แต่ว่า Speaker Woman ก็ได้ใช้คลื่นเสียง เพื่อผลัก Astro Toilet ออกไป และตั้งหลักใหม่ ในขณะที่พวกคอมพิวเตอร์แมนก็ได้วางแผนบางอย่างกันแล้ว และก็เริ่มแผนการทันที ซึ่งมันก็คือการช่วยเหลือเพื่อนๆนั่นเองครับ จากนั้น Speaker Woman และ Astro Toilet ก็จะสู้กันอย่างดุเดือด จนสุดท้าย Speaker Woman ก็ชนะ Astro Toilet ได้สำเร็จ ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งผมก็กำลังสู้กับ Astro Toilet อีกตัว แต่แล้วคอมพิวเตอร์แมนก็ได้มาแย่งซีนผมเฉย เฮ้ยนี่มันซีนตูเว้ยออกไปออกไป แต่แล้วคอมพิวเตอร์แมนก็ถูก Astro Toilet ผลักมาหาผมจนล้มคู่ เวรกรรม และ Astro Toilet ก็พยายามจะยิงเลเซอร์ใส่ แต่คอมพิวเตอร์แมนอีกคนก็ปาหินใส่ Astro Toilet แต่แล้วก็ถูกยิงทิ้งตุยเย่ไป ทันทีที่ Astro Toilet หันกลับมา ก็หาผมไม่เจอ และทันทีที่ผมหายตัวไปอยู่ ผมก็ได้เข้าไปแทงที่ด้านหลัง Astro Toilet ได้สำเร็จ และแก้แค้นได้สำเร็จ หลังจากที่ Astro Toilet ตุยกันหมดแล้ว กลุ่มของ Cameraman ผมและ Large Cameraman ก็ได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าเพื่อบินกลับ หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปหา Titan Speakerman และ Astro Toilet ที่กำลังเริ่มสู้กันแล้ว ก็จบตอนไปครับเรียกได้ว่าผมนี่โคตรโหดเลย โหดจนผมงงเองเลย ก็จบไปแล้วนะครับ กับจักรวาลของคุณ RDSAM จริงๆคุณ RDSAM ทำจักรวาลนี้ไปถึงตอนที่ แปด แล้วนะครับ โดยที่ตอนที่ แปด ก็คือจะมีผมในร่างตุ๊กตาอีกด้วย ซึ่งถ้าใครอยากดูต่อ ผมแนะนำให้ไปดูที่channel ของคุณ RDSAM ได้เลยนะครับ